ยังไม่เคยหลุดเลยบอกพ่อ
สอง บ่เคยหลุด บ่มี
โอ
บ่มีคำว่าห้ลุด
ไม่มีคำว่าหลุด
ไม่มีคำว่าหลุด
บ่มีไม่มีคำว่าหลุด
อ๋อไม่มีคำว่าหลุดถ้าบ่ถึกแล้วพ่อ
เอาไปจี้
โอ้ย
เลยนะ
โอเค
อืมโอเคโอเคพ่อ
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
บักกามีหรอก
งวดนี้งวดนี้ไม่ถึกจะให้ให้เอาไปเลยนะ
เอาไปจี้
โอ้ย
บ่ถือก็เอาไปจี้
อืมเอาไปจี้
คือคักแท้
อืม
ถือสู้งวดติพ่อ
ถือของวัด
พ่ออีหยังน้อเนี่ย
ทุกทุก
พ่อวิชาญ
พ่อวิชาญ
พ่อวิชาญนะ
ปาด
ตามหาอยากลงช่องนี่โดนแล้วเนาะ
โดนแล้วว่าจะไปตามหากะจักว่าอยู่ไสบ้าน
บ่
มันเข้าสู้งวดติพ่อ
เข้าจังหวัดเด้
บ่ถึกเอาไปกี
ตะกี้ตะกี้ไปส่งให้เจ๊แดง
โอ้
มันมีเลขดับพร้อม
อื ม
มีเลขดับพร้อมแล้วก็มี ดับบนดับล่างแล้วก็มีวิ่งตัวเดียวพร้อม
อืม
ครับ
อืม เอาสมุดมาสมุดว่ามานำไหม
อืม
แบบหนึ่งเด้อบานนี้มื้อนี้มาพ่อ
ว่า
คำนวณสดๆเลยบ่พ่อ
คุณพ่อว่าอยากบอก
สดสดเลยเดี๋ยวนี้ใครมา
โอ้ สดๆเลยนะครับ
เอามา แต่ว่าใบคำนวณสีกออกเนี่ยบ่
เอา
คำนวณ
มันนั่น
พ่อ
สดๆ
ลิขสิทธิ์
เมื่องวดเมื่อกี้คำนวณได้ตัวไหนพ่อ
ว่า คำนวณตัวไหนบ้างหันติ
อืม
มันออกมันออกแปดเก้าสี่บ่ เลขล่างเลขล่างมันออกสามสอง มันมาทั้งบนทั้งล่าง
โอ
โอ้เข้า
้
มาทั้งบนทั้งล่างเลยติพ่อ
บนล่าง
อืมแต่ว่าทุกงวด แต่ว่าถือลอตเตอรี่อยู่ถืออัน ถือเลขหน้า
ครับ
อืม
แต่ว่าบนล่างนี่
แต่ว่าสองตัวเขาไปจ่ายที่หรอ
อืม
มันเลขสามตัวเขาไปจ่ายเด้
อ่ะพ่อคำนวณแล้วครับ
อืม
เขาทุกงวดติพ่อ
เขาทุกงวด
ถูกทุกงวดนะครับ
ตามหาแอดมินมื้อนี้มาหาฮอดหม้อง
คันบ่ถูกเอาไปจี้
แต่ว่าใบนี่ขอเด้อเฮ็ดแล้วใบใหญ่แต่เลขทันละ
จ้า ให้แต่เลขที่ ที่คาดแล้วจั่งซี้บ่
คันแล้ว
อืม ถือจนนับหลงติพ่อ
เฮ้ย
บ่ต้องนับเลย
บ่ถือให้เอาไปกี่บ่พ่อ
เอาไปจี้
โอ้โห คักแต่พ่อ
มาถือเอาไปจี้รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ถือ
จักเปอร์เซ็นต์ก็พอ
ล้าน
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
เซียนนี่บ่มีหลุดเนาะ
เส้นนี่บ่มีหลุด แล้วบ่มีผู้คืออยู่ในโลก
อืม
พ่อหยังก่อน
พ่อหยังครับนี่
พ่อวิชาญคำพิมพ์
พ่อวิจารณ์
พ่อวิชาญนะครับ
บ้านบ้านตำปะหัน
จำชื่อไว้เด้อพ่อวิจารณ์
อืม
บ่ถือให้เอาไปกี
ก็ไปจี้เลย
ทุกงวดเลยบ่พ่อนี่
ทุกงวด
โอ้ยถูกทุกงวดเลยลอตเตอรี่เตรียมตัวไว้นะครับบัดนี้นี่
มาเตรียมตัวรถ
เอาลอตเตอรี่มากองกันอยู่ทางนี้
เตรียมตัวเลยบัดนี้
แต่ว่ามันไปเรียกล็อกเด้อจะเผลอเด้อ
โอ้
แต่ว่าหลายตัวเด้อ แต่ว่าสิคัดให้ดอก
เอาตัวเจ๋งๆตัวเดียวหมดนะ
เก่งบ่ได้มันเรียกล็อกเด้อ
โอ้คนมุงเต็มเลยค่ะรอตัวเดียว
รอตัวเดียวเท่านั้นละ
รอตัวเดียวนะครับ
ค่ะ
อืม
ถูกคือถูกไปเลยนะครับ
พ่อวิเชียรนี่ยังก่อนนั่น
พ่อวิชาญคำพิมพ์
พ่อวิชาญนะ
ซ่านคำยิ้มวันคำ
โอ้ให้พ่อคำนวณก่อนเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหล เฮ็ดหยังกะ กูเฮ็ดหยังอยู่ อืมเฮ็ดหยังกะสิกูเฮ็ดอยู่แล้วให้แล้วก่อน เดี๋ยวกูสิออก YouTube มึงสิเบิ่งโลด
<laughs>
เอาเอาไป
แต่กี้กูไปออกกูไปออกให้เจ๊แดง ถือคุกงวด
โอ้ถูกทุกงวด
อืม กูคำนวณมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวกูปิดเด้อกูเว้าอยู่ เอามันดังๆโลดโอนโทเงิน
เอาดังๆเลยนะพ่อเนาะ
เอามันดังโลด
บ่ถึกให้เอาไปกี
เอาไปกี้
อืม
พ่อเป็นคนบ้านนี่บ่
พ่อเป็นคนบ้าน คำประหัน
คำปาหัน
บ่ถือเอาไปจี้
เอาไปกี้ อืม
คือคักแท้พ่อคือคักแท้
มั่นใจบ่พ่อ
อืมมั่นใจ
มั่นใจคักเลยแม่นบ่ อืม
มั่นใจ
คือ ก็คือ
เดี๋ยวสิเอาออกมาดอก
ถูกทุกงวด บนล่าง
อืม
ถูกทุกงวดเลยนะครับผม
งวด
อ่าคุณพ่อไม่ให้เห็นสูตรนะครับ เอฟ ซีครับ
ไม่เห็นสูตรเด้อ
อ่า
ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ป้าดคุณน่ะพี่น้อง
ที่เห็นล่ะ
แสดงแสดงว่าพ่อนี่เป็นคนดังเติบอยู่เด้นี่พุ่นน่ะ
เอาลง YouTube หลายคนเด้อ
อืม
สุรินทร์ก็ดัง เขามาฮอดบ้าน้เด้อ
โอ บ้าดขนาดนั้นเลยบอกพ่อ
โอ้ย บักสำลีอยู่อั่นพู้นล่ะอยู่ทาง
แม่นจนมาฮอดบ้าน
โอ้
สุรินทร์
โห แสดงว่าดังสุดในย่านนี้เลยนะพ่อเนาะ
อืม
ผู้ใดก็รอบาทที่นี่
อืม รู้จักแต่บ้านหนองตะไคร้ไปบ่ถึง
อ๋อ
อ่า
ลูก
อืม
ผู้ใดก็รอสูตรของพ่อเด้อ
แล้วคนเต็มเลยครับ
แต่ว่าเอาสมุดมาจดเด้อ
คนคนเต็มเลยนะฮะ
สมุดมาจดเด้อ
เตรียมปากกาสมุดจดนะครับผม
มารอ มอด
เต็มเลยนะครับผม
อาญะเลยอ่ะ
รอสูตรนี่สูตรเดียวเลย
บอถึกให้เอาไปจีนะครับพ่อว่า
เมื่อกี้ สามสอง แต่ว่ามันดังตัวคันบ่ดังบ่ได้เด้
ผู้ใดมาไก่โศกน้ำกัน
โอ้มันบ่พอดอกสมุดนี่ มันปากกามันใหญ่โพด
โอ้
เอาปากกาหน่อยมาเนี่ย
กาหน่อยบ่
ปากกาน้อยมีบ่น้อ
เอาออกมามี
มันจะมองไม่เห็นได้พ่อ
เอาตัวใหญ่ๆล่ะพ่อ
เออ
มันค่อยดังคัก
แต่ว่ามันสิบ่พอมันสิบ่เต็มนะ
เปลี่ยนหน้าใหม่ก็ได้พ่อ
เดี๋ยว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  เอาให้ดังเด้อ วันแล้วเด้อใจเย็น ฉันบ่ถือเอาไปจี้
เฮ้ยมักของนี่ล่ะบ่ถือกับไปจี้
มักมองนี่
อืม
อิหยังก็
บ่ถือ
บ่ถือเอาไปจี้บ่
เอาไปจี้
บ่ถือเอาไปจี้
ถือซุงวดเลยบ่พ่อ
ถือกูงวด
อ่าบ่เคยหลุด
ตามจนเจอตัวนี้ เอฟ ซี หลาย นะ
เอฟ ซี
เอาไปจี้ไปจี้เอาไปจี้จ้าเอาไปจี้ เออ
โอ้คนมาเป็นกำลังใจให้พ่อเยอะมากเลยนะครับ
โอ้โฮเต็มเลยนะครับ
เอฟ ซี พ่อเยอะมากเลย
เอาให้เขาเข้าเด้องวดนี้นะพ่อเด้อ
คุณน่ะเอฟ
จะได้ดัง
ซี เต็มอยู่ค่ะผู้ใดก็รอโอ้ยคุณน่ะผู้ใดก็รอสูตรเดียวนี่
เขาจะเอาไปจีดิ อืม
ดังเปี้ยงป้างบัดนี้ละพ่อเอ้ยสูตรนี่
เออ
ถือเอาไปจี้พอ
ไปจี้
พ่อมั่นใจเลยบ่ถือเอาไปจี้ว่าซั่น
เลขมันออกเลขมันออก มันออกแปดเก้าสี่บ่ งวดว่าหันไหมงวดหยัง
ใช่
สามห้าหก
ห้าหกสาม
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 ห้าหกสาม สามสอง
ห้าหกสาม
ล่างสามสอง
อ่าแสดงว่าบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
อืม
คุณน่ะเบิ่ง เอฟ ซี มันจ้องกันเลยโทรศัพท์จ้องกันทุกเครื่องทุกเครื่อง
เอาออก YouTube เนาะ
ดวงดีเติบแล้วของของคำนวณ เข้าไปรอแปดพันแปดบ่เคยมีของคนมาคำนวณ
อืม
คุณว่าสิพ่อ ให้สู้ให้สู้มื้อนี้ล่ะ
เออมันบ่ได้เด้อ ตัวเด่นมันมีเท่านี้ล่ะ มีสามห้ากับสองสามเอากับสองกับสองห้า
มี มีตัวใดก็พ่อ
สามห้ากับสองห้าเลขเด่นมันเด่น
ค่ะ
บาดนี้เลขล่าง เลขล่างคำนวณกัน อ่า เก้า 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 บ่พออีกแล้ว
เขียนไปโลดจ้าเดี๋ยวเราคัดลอกอันข้างหน้า
เก้า
ครับ
แผ่นหนึ่ง
พ่อเขียนมาเลยเดี๋ยวคัดลอกอีกแผ่นหนึ่ง
อืม
คัดลอกเหลือหางเดียวนะพ่อเนาะ
ที่ เสียบ่พออีกก็ได้ โอ้ เจ็ดเก้า ตัวเด่นมันคือเจ็ดเก้า เด้อเจ็ดเก้าเด้อนี่เด้อ
เจ็ดเก้า
เออเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าตัวเด่น
เจ็ดเก้า ตัวนี้มีเจ็ดนี่นี่ เนาะ
พ่อ
ลอกอีกแผ่นแน่พ่อ
สรุป สรุปอีกหน้าได้ไหมครับพ่อ
เออพ่อสีกแผ่นนี้ออกแล้วก็สรุปเลขให้แหน่มัน
ฮะ
อ่ามันมีตัวไหน
ไล่
เอาไหมพ่อผมทำให้
บ้างที่เด่น
ฮะ
ทำไมนั่นเลยนะ
ฉีกออกเลยนะ
ฉีกออกเลยครับผม
ฉีกให้แกเลยแผ่นนั้นนะ
พ่อไม่ให้เห็น
เดี๋ยวดูตัวสรุปนะครับ ตัวสรุปนะครับ คำนวณสดๆนะครับ
ผู้ใดกล้องไผอยู่ไกลซูมเอาก็ได้เด้อ จั่งบ่บังกัน
โอ้
เอาพ่อเอาพ่อเขียนสรุปให้หน่อยครับผมมีตัวไหนบ้างครับ
เดี๋ยวนะ ออกสองยี่สิบ ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด
รถยายสมอีกแล้ว เออ
แปดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้า
เลขเดือนมันเลขเดือนมันมีห้า มีห้าเก้า เขียนเอาเด้อเขียนเอาเด้อ
ห้าเก้ามาบน
อืม
ห้าเก้าบน
อืม
สามตัวนำแน่พ่อ
สามตัว สามตัวหาซื้อเอาแต่ว่า เลขงวดนี้มันมีมันสิมีหลักร้อยตัวใด หลักร้อยมี ที่สอง ตัวเดียว
ร้อยมีสองนะ
อืมหลักร้อยมีสองตัวเดียว
สองตัวเดียวเลยบ่ครับโอ้สองตัวเดียวเลยนะครับ
สองตัวเดียว หลักร้อยมีสองตัวหาซื้อเอาล้น
สองศูนย์เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองแปดเก้า
นี่เท่านั้นละ เลขรางมันมีเลขเลขรางมันมีหกกับหนึ่ง อืมหกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่งตัวเด่น
ตัวไหนมีหกเอาตัวไหนมีหกเอา
พ่อคัดออกมาให้แน่ค่ะ
พ่อคัดให้เลยครับผม
แม่นคัดออกมาโลดคัดบ่เป็น สามตัวก็จับออกมาโลดพ่อ
สองหก
ล่างนี่มาหก
อืม
มาหกครับ มีสอง สองหก
คัดออกมาเท่านี้ละ เอาหลายมันเสียหลายเสียเงินหลาย
ครับผม
อันนี้ล่างบอกว่า
แม่นครับผม
อันนี้
สามตัว
เอาหลายเสีย
ตัวนี้
สามตัว
หลายนะครับ
ล่างเด่นนี่
เด้พ่อจับสามตัวให้แน่
จับสามตัวเนี่ยพ่อ
บนศูนย์เจ็ด
สามตัวเอาสองใส่
เก้าเจ็ด
สองใส่
สองใส่
อ
เอาสองใส่ด้านหน้านะครับสองหลักร้อยนะครับ
ื ม
สองใส่
โอเค
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาซื้อซะ
เลขกันเนาะ เอฟ ซี เนาะโอ้ตอนนี้คนกำลังเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขคุณพ่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนบ้างนะครับผมเป็นคุณพ่อก็มาเขียนสูตรให้แบบสดๆเลยนะครับคือท่านท่านบอกว่ายังไม่เคยหลุดเนาะเออเดี๋ยวเราก็มาพิสูจน์กันว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาเจอกันโดยบังเอิญนะครับผมสำหรับพ่อวิชาญนะครับผม